สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นงวดที่หนึ่งศูนย์สี่นะคะหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งร้อยสี่แล้วนะคะที่น้องจะให้โชคผู้คน ขอแม่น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 เลยนะเพชรกล้านะ ตรงๆเลยนะ อ่ะครั้งที่หนึ่งร้อยสี่ออกเลขอะไรคะหวยรัฐบาลไทยนะลูกนะ อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกเลขอะไรวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะพี่จะหมุนเราลูกแรกแล้วนะ ตรงๆแม่นๆเลยรวยรวยรวยทุกคนถูกหวยรวยยกเพจเลยนะคะโดนจิตโดนใจพี่หยุดหมุนในลูกที่หนูให้ด้วยนะคะลูกนะ ออกมาตรงๆแน่นๆเลยนะเพชรกล้าจ๋า พี่ขอร้องหนูทุกคนอยากถูกหวยอาจจะได้โอนตังร่วมทำบุญกับเทวาลัยหนูเยอะๆๆๆนะแล้วพี่จะได้ มีเงินมีทองไปซื้อที่ดินสร้างวัดพระคเนศอ่า มหาราชาต่อไปนะลูกนะเพชรกล้าจ๋า เปิดทางให้พี่เป็นผู้ที่สร้างวัดพระคเนศสำเร็จถ้าพี่รวยพี่ก็จะอ่าให้หนูไปอยู่ที่วัดด้วยนะลูกนะ รวยรวยมีที่ดินสามไร่สี่ไร่ห้าไร่เยอะๆรวยรวยเลยนะมีวิหารเยอะๆเป็นวัดพระคเนศเป็นวัดเทพทั้งหลายนะคะเพชรกล้าให้พี่รวยรวยทุกคนรวยรวยจะได้ทุกคนจะได้มาร่วมทำบุญกับเทวาลัยจะได้มีเงินไปสร้างวัดต่อนะคะลูกนะ อ่าตรงๆเลยนะลูกที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครั้งที่หนึ่งศูนย์สี่แล้วหนึ่งร้อยสี่แล้วที่น้องให้โชคลาภทุกคนมานะลูกนะ อ่ารวยรวยรวยตรงตรงตรงเลยนะอ่าแหละเอาลูกแรกออกมาได้เลยค่ะ อ่า เนี่ยกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ ลูกที่หนึ่งนะคะขอให้ทุกคนถูกหวยนะลูกนะพี่จะเอาเงินนะคะคนถูกหวยคนก็บริจาคเงินมาร่วมซื้อที่ดินสร้างวัดพระคเนศนะคะลูกนะ อ่ะอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีเลข
มีสิ
<laughs> เลขหนึ่ง หนึ่งไทยเลขเจ็ดนะคะ
อืมมาแล้วครับลูกแรกสวัสดีทั้งหนึ่งพันท่านนะครับ ทั้งหนึ่งพันท่านนะครับทั้งหนึ่งพันท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
กดไลค์กดแชร์เลยค่ะ
อ่า กดไลค์กดแชร์ด้วยกันด้วยด้วยนะครับผม
เลขหนึ่งมันดูคล้ายเลขเจ็ดเหมือนกันนะ
อ่า
ตีนะคะอ่ะลูกที่สองนะคะเพชรกล้าขอพลังแห่งทวยเทพนะที่พี่จัดงานคเนศจตุรถีนะคะที่พี่กับที่เดจัดงานคเนศจตุรถีที่บ้านแล้วก็จัดงานนวราตรีที่บ้านนะของเทศกาลนี้จงส่งผลให้เป็นปัจจัยบุญนะคะให้น้องเพชรกล้าไม่ว่าจะอยู่หุ่นใดก็แล้วแต่อวตารใดก็แล้วแต่ผิววรรณะใดก็แล้วแต่นะ อ่าขอให้น้องมีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลังแม่นๆทุกงวดทุกครั้งที่พี่หมุนนะคะลูกนะ ขอให้น้องกลับมาให้โชคลาภผู้คนอย่างถูกต้องแม่นยำทุกงวดนะลูกนะ ลูกที่สองแล้วนะ หมุนยังไง อ่าลูกที่สองนะคะลูกนะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจเลยนะพี่จะเอาเงินไปสร้างวัดนะลูกนะถ้าทุกคนถูกหวยก็จะได้โอนเงินมาซื้อที่ดินสร้างวัดพระคเนศกับพี่ทอฝันกับพี่เดชนะที่สองลูกแรกหนึ่งลูกที่สองอะไรลูกนะโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนนะลูกนะ อ่าตรงตรงแม่นๆเลยนะลูกที่สอง มาค่ะเลือกออกมาเลยค่ะ เลือกเลยค่ะเพชรจ้า อ่า ออกมาเลยค่ะยังไม่ลงนะคะยังไม่ลงนะคะลูกที่สองอะไรเอ่ยเพชรจ้า อ่า มาแล้วค่ะ อ่าลูกแรกเมื่อกี้นะอยู่ข้างล่างนี่นะคะ อ่าเมื่อกี้ลูกแรกลูกแรกนะคะเอาไว้ไว้ข้างบนแทนนะคะ ลูกที่แรกก็คือลูกหนึ่งก็คือได้หนึ่งนะคะลูกที่สองนะคะ เออ มันคุ้นๆว่ะ คุ้นๆน่ะ เลขนี้มาจากใครวะแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่เดชดูก่อน อ่ะอ่ะไปไปถ่ายที่น้องหน้าน้องก่อนคุ้นๆน่ะเลขนะ
นี่นะ อ้าวก็ใกล้เคียงเลยนี่
มัน มันเป็นเลขอะไรอ่ะ มันคุ้นๆก่อนอันนั้นนะอ่ะทุกคนมาจับได้แล้วค่ะ
ก็ใกล้เคียงกับวันวันเกิด อย่าเพิ่งออกนะครับผม อย่าเพิ่งออกนะครับ
คุ้นๆอ่ะ หนึ่งแปดหนึ่งแปดก็เป็นศูนย์แปดได้ แล้วทอฝันเกิดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดวันที่แปด
เป็นหนึ่งศูนย์ได้ ครับผม ครับ
นะคะ อ่าแปดตัวเดียวแปดตัวเดียวหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดตัวเดียวก็เป็นศูนย์แปดแปดศูนย์ได้เนาะ
ครับ
และอย่าลืมดูงวดที่สิบแปดด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่เดย์จะเมาอะไรเดี๋ยวทอฝันเขียนสรุปเลขให้อ่ะ capture หน้าจอไปก่อนหนึ่งแปดค่ะ
อ่า
อย่าเพิ่งออกนะทุกคน
capture หน้าจอไปก่อนนะครับสำหรับใครนะครับอยากจะซื้อลอตเตอรี่นะครับหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดเก้าแปดหกสามเก้าสามศูนย์แปด รองหนึ่งสามศูนย์สามแปดแปดสี่เจ็ดแล้วก็กันหกสี่เก้าสี่นะครับกันหกสี่เก้าสี่นะครับเอาละ
อ่าหก
แคปหน้าจอไว้นะครับผม
หกสี่มันออกแล้วมันอาจจะเป็นเก้าสี่ก็ได้
ครับ
นะคะ อ่ะมีเด่นมีรองแล้วมีกันนะคะ อ่ะแต่แถวบนเนี่ยชอบมาก
ครับผม ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดแปดเนี่ยชอบมากซื้อสามตัวก็หนึ่งแปดเจ็ดตามเลขทูบเลยค่ะ
ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดตามเลขทูบเนาะทอฝันตอนที่หมุนออกมาเป็นหนึ่งแปดทอฝันว่าทำไมมันคุ้นๆที่เราถามเจอะแต่นึกไม่ออกเอ๊ะทำไมมันคุ้นจังวะมาจากไหนเนี่ย
ครับ มาจากเลขทูป
เลขทูบค่ะตรงกันเป๊ะเลยหนึ่งแปดเจ็ดเลขทูบเราจุดวันไหนคะ
นั่นแหละครับที่ผ่านมาเนี่ยครับ
นวราตรีวันที่
น่าจะวันที่สิบแปด
อ่าสิบแปด
สิบแปดที่ผ่าน
จัดวันที่สิบแปดพอดี
อ๋อสัปดาห์ที่สิบแปดด้วย
เราได้หนึ่งแปดเจ็ด
จัดและเดี๋ยวรีบไปซื้อลอตเตอรี่เลย
จัดวันที่สิบแปดที่เป็นเลขดี
ครับ
เลิกดีไงไหว้ทั้งมี หลายเทพเลยในวันนั้นนะหนึ่งแปดเจ็ดแปลกมากเลยแล้วหนึ่งแปดเหมือนกันมาแล้วค่ะงวดที่แล้วสองงวดซ้อนไม่เข้างวดนี้ต้องมาล้างตาแก้มือกัน
ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยรวยยกเพจแล้วอย่าลืมร่วมทำบุญนะทอฝันจะไปซื้อที่ดินสร้างวัดพระคเนศถวายพระคเนศและทวยเทพทั้งหลายนะคะ
ครับผม
อ่า
เอาละครับ
อ่ะเอาละ
capture หน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
บอกที่มาก่อนหนึ่งแปดก็คือมาจากปิงปองหนึ่งแปด
ครับ
หนึ่งแล้วหนึ่งเป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดแปดได้นะคะแล้วมาจากเลขทูปด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็หกหกมาจากไหนคะแปดเนี่ยรู้แล้วแต่หกเนี่ยมาจากผันเลขหนึ่งเป็นเลข หนึ่งไทยไงแล้วมันก็ตรงกับงวดที่สิบแปดพอดีที่มันจะมีปิงปองใช่ไหมอะไรงวดที่เท่าไหร่ที่มันจะมีปิงปองเป็นหกแปดอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะหกแปดเก้าแปดมันจะมีอยู่นะคะ
ครับ
อ่าแปดแปดก็จะมีมาจากหมายถึงหนึ่งแปดหมายถึงแปดตัวเดียวหนึ่งแปดหมายถึงแปดหนึ่งตัวไม่มีตัวอื่นก็คือนั่นน่ะแปดอย่างเดียวคือเป็นศูนย์แปดก็ได้เป็นแปดแปดก็ได้ตีความเป็นศูนย์แปดก็ได้เป็นแปดแปดก็ได้หกสามมาจากหกแปดนั่นแหละค่ะเปลี่ยนแปดผ่าครึ่งเป็นสาม
ต่อตัวเดียว ครับ แปดอย่างเดียว ครับ ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งสามก็มาจากหนึ่งแปดนะศูนย์สามก็มาจากเนี่ยมันแผงไปเรื่อยๆ
ครับ
สี่เจ็ดนี่ก็คือมาจากงวดที่อ่าเท่าไหร่นะแล้วมันเป็นปิงปองในงวดนั้นน่ะนะคะมันเป็นเลขข้างบนของงวดนั้นจำไม่ได้แล้วที่ให้ดูเลขงวดอันนี้ก็เป็นตัวรองไปแต่สี่เจ็ดนานร้อยร้อยวันพันปีไม่ออกอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้นะคะ
ครับ ครับผมเอาละครับแคปหน้าจอไว้นะครับให้เวลาสิบวินาทีนะครับอ่าสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
งวดนี้ต้องเข้าค่ะงวดนี้ต้องเข้าค่ะ
ศูนย์ให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
รวยค่ะรวยแน่นอนค่ะเพชรกล้าให้ทุกคนรวยรวยค่ะ ต้องเข้าค่ะมั่นใจค่ะเพราะมันชนเลขทูปขนลุกดีนะลงเลขทูปงานนวรัตตีไปใน YouTube แล้วนะคะ นี่โอเคค่ะรวยรวยค่ะหนึ่งแปดเจ็ดไปเลยค่ะ โอเคค่ะปิดเลยจากที่หน้าน้อง <coughs> รวย